สวัสดีครับ พบกับเซลล์ร้อยล้านนะครับ วันนี้มาพูดในเรื่องของตำราธุรกิจ ซึ่งก็คือ Business Plan กันต่อนะครับ ยังเป็นเรื่องสำคัญแล้วก็เหมาะมากนะครับสำหรับระดับผู้บริหารฝ่ายขายเจ้าของธุรกิจนะครับ หรือว่าน้องๆนักศึกษาที่กำลังฟังอยู่นะแล้วก็เรียนในหลักสูตรพวก BBA นะครับหรือว่า MBA อันนี้เอาไปใช้ได้จริงแน่นอนทุกธุรกิจนะครับ Business Plan นะครับแผนธุรกิจเอาตรงๆเลยมันก็คือ เหมือนแผนฟุตบอลน่ะ ถ้าใครดูกีฬาฟุตบอลน่ะ ไม่มีแผนไม่ได้นะครับการเล่นกีฬาเล่นเป็นทีมอ่ะมันจะต้องมีแบบแผนชัดเจนว่าจะเล่นสไตล์ไหนถูกไหมพอมันมีแผนนะว่าจะเล่นแผนไหนก็จะรู้ว่าควรจะซื้อนักเตะ แบบไหนที่มันเข้าแผนถูกปะ ไอการไม่มีแผนแน่นอนมันก็สเปะสปะใช่ปะทำธุรกิจแบบทำไปวันๆ ทำแล้วก็ไม่ได้พัฒนาต่อหรือว่าไม่ได้เห็นจุดอ่อนไม่ได้มีการแก้ไขอย่างเงี้ยอันนี้อันตรายมากนะครับอันตรายแบบสุดๆนะครับซึ่ง Business Plan นะครับ บอกความสำคัญไปละมันจะทำให้จากแค่ธุรกิจส่วนตัวที่มันโตแบบฟลุกๆอ่ะหรือว่าโตแบบไร้ทิศทางอ่ะเป็นการโตแบบมีแผนนะ รู้ว่าจะต้องทำยังไงรู้ว่าจะรุกหรือจะรับอะไรเงี้ยก็รู้แล้วว่าสำคัญนะครับก็ค่อนข้างมาไล่เรียงกันทีละอย่างนะว่ามันเป็นแผนอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเนี่ยก็คือ การที่เราจะต้องวิเคราะห์นะครับเรื่องของ SWOT analysis นะครับ SWOT ก็คือจุดแข็งจุดอ่อนโอกาสแล้วก็ภัยคุกคามเกี่ยวกับธุรกิจเรานะครับอันนี้วิธีง่ายๆคือให้ไปเทียบกับคู่แข่งในตลาด จุดแข็งก็คือเช่นเราอาจจะราคาดีมากต้นทุนเราถูกมากนะครับหรือว่าเราเป็นเจ้าตลาดเรามีชื่อเสียงมากกว่าผู้ติดตามเยอะกว่า นะครับหรือว่า ตัว product เราเนี่ยคือมีความล้ำหน้าคู่แข่งแบบยังก๊อปไม่ค่อยได้อย่างเงี้ยอันนี้ถือว่าเป็นจุดแข็ง service ที่เร็วกว่าทำถึงกว่าเนี่ยจุดแข็งนะครับจุดอ่อนก็คือตรงกันข้ามกับจุดแข็งเราอะถ้าเทียบกับคู่แข่งนะ สินค้าด้อยกว่าราคาเราแพงกว่านะครับชื่อเสียงเราดังไม่เท่าเขาอย่างเงี้ยมันก็คือตรงกันข้ามนั่นเองนะครับวิธีก็คือลองเทียบหลายๆเจ้าเอาเจ้าหลักๆเนาะไม่ต้องทุกเจ้าหรอกเอาเจ้าที่แบบใกล้ๆเคียงเราเนี่ยสัก 3-4 เจ้าเนี่ยก็พอใช้ได้แล้วนะครับต่อมานะครับตัว O นะ SWOT มันมาจาก S strength นะครับ W weakness O opportunity opportunity ก็คือโอกาสนะครับโอกาสทางธุรกิจของเราเช่น กระแสธุรกิจหรือเทรนด์เนี่ยเป็นในเชิงขาขึ้นอย่างเงี้ย เราอาจจะเช่นเราทำพวกธุรกิจ ชาบูหม่าล่าใช่ไหมช่วงขาขึ้นเนี่ยอ่ะมันก็เป็นตัว opportunity ได้ว่ากระแสของลูกค้าคนไทยเนี่ยคือนิยมแล้วก็เป็นกระแสขาขึ้นนะครับหรือว่าเรื่องของความเสี่ยงนะครับตัว T เนาะเช่นตัว T ก็คือ สินค้าเนี่ยอาจจะสร้างความคุ้นเคยกับคนไทยได้ยากอย่างเงี้ยคนไทยยังไม่เคยใช้อย่างเงี้ยหรือว่าอาจจะมีภัยคุกคามด้านเทคโนโลยีอย่างอื่นที่อาจจะมา disrupt ได้อย่างเงี้ยครับอันนี้ก็คือตัว T นะครับตัว threat นะครับทีนี้เนี่ยเราเข้าใจแล้วภาพรวมของ SWOT เกี่ยวกับกลุ่มธุรกิจเรานะครับต่อมาเนี่ยก็คือเรื่องของ การขายก่อนเลยนะครับ เรื่องทิศทางการโตของธุรกิจ อันนี้ต้องอยู่ในแผนละนะครับ เป็นส่วนแรกที่ผมจะเน้นที่สุดนะครับ ซึ่งมันก็คือวิสัยทัศน์กับ mission vision and mission นะภาษาอังกฤษวิสัยทัศน์กับภารกิจพันธกิจ วิสัยทัศน์เช่น คุณตั้งเป้าระยะยาวเนี่ยว่าคุณอยากจะเข้าตลาดหุ้นภายใน 5 ปี หรือคุณจาก 10 ล้านจะเป็น 50 ล้านภายใน 5 ปี 10 ปีจะเป็น100 ล้านเนี่ย อันนี้มันคือแบบ เป็น mission นะครับพันธกิจ ส่วน vision ก็คือแบบภาพรวมเช่นเป้าหมายสูงสุดในใจเราอะเช่นเราอยากจะเป็นผู้นำของธุรกิจนี้ในตลาดหลักทรัพย์ สร้างความมั่นใจให้กับนักลงทุนอะไรเงี้ยมันก็คือภาพใหญ่ มันเหมือนแบบเอาเป็นบอลเนี่ยชัดเจนเนี่ยเช่นคุณเป็นทีมอาจจะทีมกลางตารางอย่างเงี้ยคุณมี vision ว่าคุณอยากจะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก ซึ่งมันยากนะมันต้องเจอทีมใหญ่เยอะมาก แต่ mission เนี่ยคุณจะค่อยๆขยับจากกลางตารางเนี่ยเป็นติด 10 อันดับแรกของ ทีมใหญ่นะครับ แล้วก็ได้สิทธิ์ในการไปแข่งถ้วยยุโรป หรือว่าได้ถ้วยแบบ trophy เล็กๆนะครับ จากนั้นเนี่ย ได้สิทธิ์ไปแข่งระดับติดอันดับ 1 ใน4นะไปแข่งยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแล้วก็เป้าหมายสูงสุดคือแชมเปี้ยนเห็นไหม mission ก็คือค่อยๆทำคะแนนให้ดีขึ้นปีต่อปี ส่วน vision ก็คือภาพใหญ่ที่สุด อยากจะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก ก็กลับมาที่ธุรกิจเนี่ยครับเนี่ยมันก็จะเห็นภาพเข้าใจง่ายขึ้นนะครับ ทีนี้เนี่ยก็มาดูว่ากลยุทธ์ที่จะทำให้ไปถึงเป้าหมายเนี่ยทำยังไง กลยุทธ์ก็คือง่ายสุดการขายไงการขายเช่นจะต้องขายลูกค้าเก่าเนี่ย ต่อปีจะต้องต่อเจ้าเนี่ยจะมียอดเพิ่มขึ้นเจ้าละ 10 20 30%ทุกๆ ปีอย่างเงี้ยหรือว่าหาลูกค้าใหม่นะครับในการแบบช่วยแบบ Market Share มากขึ้นนะครับ หรือว่าหา partner นะครับหาลูกค้าหาคู่ค้านะที่สามารถให้สินค้าเราช่วยเราขยายตลาดได้เห็นไหมอันนี้มันก็จะเป็นกลยุทธ์ธุรกิจที่แบบสำคัญอยู่แล้วในเรื่องของการขายนะครับสุดต่อมาก็คือกลยุทธ์ที่เราต้องการจะใช้แบบมีอยู่ 3 กลยุทธ์นะทุกคน MBA ระดับโลกเนี่ยก็จะมี 3 กลยุทธ์ อันแรกเขาเรียก cost leadership นะครับ cost leadership ก็คือ เราเน้นเล่นราคาต่ำเน้นตัดราคาเนี่ยมันก็ทำได้ หรือว่าเน้นลดต้นทุนนะครับ เพื่ออะไรเพื่อให้ได้ส่วนแบ่งตลาดมากขึ้น เป็นเจ้าตลาดในระยะยาวเนาะกลยุทธ์นี้ที่ชัดๆ ก็คือพวกห้างไฮเปอร์มาร์เก็ตอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่าสุกี้ตี๋น้อยเนี่ยชัดไหมเออสุกี้ตี๋น้อยเนี่ยเป็น cost leadership ที่แบบถ้าเทียบกับสุกี้ยี่ห้ออื่นนะ MK อย่างเงี้ยคือราคาเขาห่างกันมาก แล้วเขาก็ค่อนข้างได้กลุ่มตลาดที่กว้างกว่า แล้วก็มากกว่า MK นะครับ ดังนั้น revenue ของปีต่อปีเนี่ยอย่างปีนี้ก็หลายพันล้านมากนะครับ ถือว่าได้ส่วนแบ่งตลาดของคนกิน MK ประมาณนึงนะครับ แต่ว่า MK เนี่ยก็จะเห็นว่าในงบการเงินเนี่ยคือตัวเลขอะลดลงนะครับ ก็มีนัยยะสำคัญระดับหนึ่งเลยนะครับสำหรับเรื่องนี้นะครับ อันที่2ครับคือกลยุทธ์ในการสร้างนวัตกรรมที่แตกต่างนะครับ differentiation หรือ no innovation นะ ภาษาชาวบ้านก็คือหาสิ่งใหม่ทำสิ่งใหม่ทำสิ่งอะไรที่คู่แข่งไม่มีทำก่อนชาวบ้าน เพื่อกิน market share นะครับ ก็จะเห็นว่าอย่าง น้ำผลไม้ยี่ห้อโอจุยส์เนี่ยของบริษัทโอกระจูที่เราเห็นเนี่ย ปั่นแบบเต็มอัคาราเบลเนี่ยแก้วละ 300-400 นะครับแก้วละ 300-400 เนี่ยผมก็เพิ่งเคยเห็นเนี่ยใส่แบบสมูทตี้ใส่ผงใส่แบบอะไร ของแพงๆอ่ะพวกอาหารเสริมสุขภาพไปด้วยนะ400กว่าบาทเนี่ยถือว่ามันแตกต่างไม่มีใครทำนะครับก็ ขึ้นราคาแพงได้นะแล้วก็แบบคู่แข่งตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยกล้าทำเพราะมันก็แพงจริงนะครับหรือว่าอันที่3ครับก็คือการโฟกัสหรือว่าหา niche market อันนี้เราก็จะเน้นหาตลาดใหม่หากลุ่มเป้าหมายใหม่ที่ลูกคู่แข่งยังไม่ไปถึงนะครับอย่างหลายๆบริษัทเนี่ยก็คือไปขายต่างประเทศบ้างส่งออกบ้างหรือว่าไปทำการตลาดกับกลุ่มลูกค้าที่ ไม่ได้ว่าเป็นกลุ่มตัวหลักอย่างเงี้ยเช่นระดับคนที่เศรษฐี ultra luxury อย่างเงี้ยนึกถึงขาย home theater ที่เป็น high-end อ่ะตัวละล้าน up เนี่ยก็จะเจาะกลุ่มเป้าหมายที่เป็นแบบคนรวยไปเลยนะครับอันเนี้ยคือฐานมันเล็กมากๆนะครับแต่ว่า ตัวกลุ่มเป้าหมายนั้นนะไม่ค่อยมีคู่แข่งทำอันเนี้ยก็จะถือว่าเป็นตลาดแบบ niche market หรือ focus group นั่นเองนะครับต่อมานะครับก็จะเป็นแผนการตลาดที่เป็นเกี่ยวกับด้าน marketing แผนธุรกิจด้าน marketing อันนี้ก็ตรงๆเลยว่าเราจะใช้โซเชียลเครื่องมือทาง digital marketing หรือว่าออฟไลน์แบบทั่วไปยังไงบ้าง digital marketing ก็คือการลงทุนนะครับอย่างในส่วนของการโฆษณาผ่านโซเชียลมีเดียการทำเว็บไซต์นะครับการทำ fill form การทำแบบวิดีโอ content marketing YouTube ต่างๆซึ่งวันนี้มันพิสูจน์มาแล้วมีประโยชน์มากนะครับทำให้ภาพลักษณ์ขององค์กรเราดีขึ้นผู้ติดตามเรามากขึ้นชื่อเสียงเราดังขึ้นนะครับแล้วก็กลับมาก็คือเป็นลูกค้าที่จะเข้ามาหาเรานะครับหรือว่าการประชาสัมพันธ์สร้างแบรนด์นะครับสร้างตัวองค์กรให้เป็นที่น่าจดจำอย่างเงี้ยอันนี้เป็นส่วนแผนการตลาดทั้งหมดเลยนะครับ หรือว่าการออกอีเวนต์พวก traditional ก็ยังสำคัญนะครับพวกอีเวนต์พวก หนังสือพิมพ์สื่อเอกสารบ้างนะอันนี้ก็อาจจะมีบ้างแต่ถ้าฮิตที่สุดของสาย B2B ก็จะเป็นออกบูธนะครับ หรือว่าการสร้างช่องทางการขายใหม่ๆนะครับทั้งออนไลน์และออฟไลน์นะครับออนไลน์ก็นี่ไงครับแพลตฟอร์มออนไลน์สามารถซื้อขายจบในเว็บไซต์ได้ออฟไลน์ก็คือการหา distributor อย่างเงี้ยครับการหาตัวแทนจำหน่ายที่แบบช่วยเรากระจายสินค้าหรือว่านายหน้าตัวแทนนะครับอาจจะช่วยเราไปที่ด้านต่างประเทศได้นะครับต่อมา business plan นะครับที่ต้องมีให้ได้ก็คือเรื่องการเงินครับ financial projection นะครับภาษาอังกฤษการเงินก็คือการทำงบประมาณภาษาชาวบ้านคือทำงบประมาณแล้วก็ประมาณการผลประกอบการมาดูว่าตอนนี้งบเนี่ยปีนี้ทั้งปีเนี่ยค่าใช้จ่ายรายได้กำไรกำไรสุทธิเป็นไงนะครับค่าใช้จ่ายโดยเฉพาะค่าใช้จ่ายนะมาจากอะไรบ้าง fixed cost ค่าน้ำค่าไฟค่าจ้างคนค่าลูกน้องหรือว่าค่าในการดำเนินงานนะ operating cost นะครับเช่นค่าส่งมอบติดตั้งหรือการผลิตอย่างเงี้ยมันเป็นส่วนที่แบบนักการเงินจะต้อง ดึงออกมาให้หมดว่ามันมีตัวเลขอะไรเพื่ออะไรครับ เพื่อให้เรารู้ว่าต้องไปลดตรงไหนนะครับ เรื่องรายจ่ายอย่างเงี้ยหรือรายได้เนี่ยเช่นเรามีตัวเลขมาแล้วรายได้ได้มาจากแหล่งไหน จากลูกค้าจากคู่ค้า จากลูกค้าใหม่ จากลูกค้าเก่า จาก เรื่องของอะไรเงินปันผลอย่างเงี้ยคือจะได้รู้ว่าหรือว่าสินค้าอย่างเงี้ยก็ต้อง projection ให้ลึกอีก สินค้ามีอะไรบ้าง เช่นสินค้า A B C D E เนี่ยมันจะได้รู้ว่าหมวดสินค้าไหนขายดีขายไม่ดี หรือว่าอันไหนที่มันเป็นสต็อกค้างอะไรเสียหายเนี่ยจะได้ดึงออกมานะครับเนี่ยนักการเงินก็จะชี้ให้เราเนี่ยเห็นว่าเฮ้ยอันเนี้ยมันควรจะเพิ่มจะลดนะ หรือเรื่องภาษีอย่างเงี้ยอันเนี้ยมันบริหารจัดการได้ไหมทำมาเป็นแจกโบนัสทำเป็นคอมมิชชั่นได้หรือเปล่าเนี่ยมันจะทำให้กำไรบริษัทดีขึ้นนะครับ ถ้าเรามีนักการเงินที่เก่งหรือว่าเราเองเนี่ยรู้ด้านการเงินนะครับ ในส่วนนี้ครับก็จะเป็น 3 ส่วนหลักครับที่เป็น core strength ของ business plan ทั้งหมดนะครับ ซึ่งตัวนี้บอกเลยว่า ทำได้นะครับทุกคนไม่ได้ว่าต้องโอ้โหแบบไปเรียน MBA ขนาดนั้นก็ได้นะ อันนี้มันคือพื้นฐานอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ปรึกษากับคนที่เก่งในแขนงนั้นมี 3 ส่วนนะครับ เอาอีกทีนะ 1 ก็คือ แผนธุรกิจที่เกี่ยวกับการขายนะ การขายก็คือกำหนดพวก KPI นะครับ ยอดขายลูกค้าใหม่ลูกค้าเก่าการขายเพิ่มอะไรเงี้ย ต่อมาคือการตลาดนะครับ ก็เป็นส่วนในการหาเงินนะครับ ตรงๆเลย ต่อมาก็คือ finance นะครับ ก็คือตัวงบประมาณ budget ค่าใช้จ่ายรายได้ต่างๆ ภาษีนะ อันนี้ก็คือดีลงมาให้ครบ ก็จะสามารถที่จะทำให้เราเข้าใจแล้วในเรื่องของ business plan ได้อย่างแข็งแกร่งนะครับ ก็ผมมีคอร์สนะครับ อยากจะแนะนำครับวันที่ 30 พฤศจิกายนครับ business plan นะครับ เวิร์กช็อปจับมือทำเดี่ยวครับ แล้วก็ทำให้ business plan เนี้ยสามารถใช้ได้กับปีหน้าได้อย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็ทำให้รู้ว่าทิศทางคุณเป็นทางไหนสำคัญมากนะครับ อยากให้ผู้ประกอบการตั้งแต่ SME เนี่ยไปจนถึงมหาชนเนี่ยมาเรียนกันนะครับ แล้วก็พบกันใหม่ครับสำหรับคอนเทนต์วันนี้ครับ ขอบคุณมากเลยนะครับที่ติดตามครับ